สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ท่านฟังว่า ในสภาวะที่เราเป็นอย่างไร ในทุกสถานการณ์เนี่ย คนเรานี่คือปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติ และก็สามารถปรับตัวได้ สิ่งที่จะพูดวันนี้ไม่ใช่ว่าหลวงเปียกเป็นปาฏิหาริย์ของธรรมชาติ มันก็จะไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เมื่อเจอยามเจ็บป่วย ในขณะที่เราโลดแล่นยังไม่เจ็บไม่ป่วย เราจะยังไม่คิดอะไร แต่พอได้เจ็บป่วยแล้วเราจะมีจิตสำนึกแล้วว่าเราจะต้องใช้ชีวิตให้ประณีต นั่นก็คือต้องดูแลสุขภาพครับ สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ หลายคนอาจจะมีแนวทางในการดูแลสุขภาพที่ดี ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับ แต่ถ้าท่านยังไม่คิดถึงต้องรีบคิดถึงแล้วครับ เราไม่รู้ว่าวันไหนที่จะ เจอเหตุการณ์ที่เราจะต้องเจ็บป่วยหรือว่านอนติดเตียงครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ผ่านพบมาสำหรับลุงเปี๊ยกเองเนี่ย ปีนี้ เข้าโรงพยาบาลเรียกว่าแทบจะทุกเดือนเลยทีเดียว ดังนั้น เป็นผลพวงครับ เป็นผลพวงกฎแห่งกรรมที่เราไม่ได้ดูแลสุขภาพ แต่เนิ่นๆทั้งที่รู้ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยว่าในขณะที่เรามีวัยอันสมควร หรือสถานการณ์ของเราอาจจะไม่เอื้ออำนวยไปกระโดดโลดเต้นในกิจกรรมที่เคยทำมาได้แล้ว แต่เรายังจะต้องทำมาหากินเนี่ยจะทำยังไง สิ่งนี้ลุงเปี๊ยกก็ได้จากสุขภาพของตัวลุงเปี๊ยกเอง ข้างหลังนี่แหละครับผลิตภัณฑ์ของ Lion Mall เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Lion Mall ที่ลุงเปี๊ยกก็ใช้บริการกินเพื่อดูแลตัวเองมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทำให้เราก็มีสุขภาพที่ไม่ทรุดโทรมจนเกินไป สิ่งที่ลุงเปี๊ยกเลือกก็คือ 1 ได้สุขภาพ 2 ได้ธุรกิจนะครับเอาละสุขภาพเนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่ามันโอเคช่วยตัวเราได้ แล้วเรื่องของธุรกิจที่เราจะได้นั่นคืออะไรครับธุรกิจที่ลุงเปี๊ยกได้ก็คือเป็นการขยายเครือข่ายผู้บริโภค เขาไม่ได้ให้เราเนี่ยไปขายของนะครับ เราก็เลยไม่ต้องกังวลใจว่าจะไปขายของนะครับ แต่ถ้าถึงเวลาหนึ่งที่จะต้องขายเราก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราจะขายเก่งแค่ไหน มันไม่สู้การขยายเครือข่ายไปทั่วโลกครับ นี่คือสิ่งที่ลุงเปี๊ยกมองว่าโอกาสของเราที่ได้จากสุขภาพของเรา สามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกแบบนี้แล้ว แน่นอนที่สุดครับ เอาแค่เมืองไทยเนี่ย ยังไม่เท่าไหร่เลย ก็มีรายได้กันเป็นกอบเป็นกำกันไปแล้ว แล้วถ้าขยายไปสู่ AEC ไปทั่วโลกจะขนาดไหนผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารของ Lion Mall เป็นสูตรเข้มข้นครับ ที่จะมาเอื้ออำนวย ความ ต้องการของผู้บริโภค เขาเป็นบริษัทที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ 5 บริษัท ซึ่งดำเนินกิจกรรมมาแล้วเนี่ยกว่า 15 ปี ความชำนาญการต่างๆนะครับ แล้วก็คุณธรรมของผู้บริหารระดับสูงนี่มุ่งเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ พูดง่ายๆว่าเข้มข้นสมคุ้มค่ากับเงินลงทุนใน 1 หน่วยครับ นี่คือสิ่งที่เราเล็งเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเครือข่ายต่างๆ จะขยายไปได้อย่างมั่นอกมั่นใจ 2. เน้นในเรื่องของแผนการตลาดที่ตอบสนองให้กับเครือข่ายผู้บริโภคที่จะมาเป็นนายหน้าธุรกิจกับไลออนมอลล์เนี่ยได้พบความสำเร็จอย่างง่ายๆ และมีเครื่องมือที่จะนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบแล้วนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ และนี่ก็คือสิ่งที่ไลออนมอลพ่อมอบให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาสู่ถนนไลออนมอลเพราะไลออนมอลให้คุณมากกว่าความสำเร็จครับ